สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตรา Deksomboon สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
มากินหนำกันเด้อครับ
เอ้ยแซ่บบอย
มา โอ้แซ่บสิแซ่บหลาย
เอ
นี่เพียบเลยเพียบเลย
อ แนะนำคุณผู้ชมก่อนนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทานแบบอาหารอีสานแบบแท้ๆมีของพื้นบ้านพื้นบ้านนะคะ
ครับ อืม
หนึ่งร้านในดวงใจหลายๆคนเลยนะคะนั่นก็คือร้านครกไม้ไทยลาวค่ะเพราะว่าเขาเปิดความแซ่บนัวมาถึง32
ฮะ อืม
ปีแล้ว
โอ้
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอีสานจังหวัดไหนก็ตามแต่ค่ะรับรองว่าทานแล้วเหมือนได้กลับบ้านแน่นอน
ขอเพิ่มความแซ่บอีกหนึ่งเมนูค่ะตำกระท้อนปูกุ้งแห้งค่ะค่
โอ้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะ
โอ้น่าทานมาก
ะ คุยกับคุณป๊อปดีกว่า
ครับผม
ให้แนะนำค่ะ
ค่ะ ได้
ครับ
เมนูแบบท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยมี
เลยค่ะ
แต่ละอย่างมีอะไรที่พิเศษมากครับ
อะไรบ้าง
ถ้าสมมติว่ามาที่ร้านครกไม้เลยก็คือจะมีเมนูหมกรังผึ้งค่ะ
ครับ อันนี้โอ้
แล้วก็เมนูมันปูนาย่างตัวนี้ค่ะ
ครับ อันนี้
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีไข่มดแดงค่ะซึ่งสามารถ้ทำได้หลากหลายเมนูมากแบบเช่นแกงผักหวานไข่มดแดงผัดไข่มดแดงไข่เจียวไข่มดแดงหมกไข่มดแดง
โอ ครับ ฮะ อืม
ก้อยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ก้อยไข่มดแดงใช่ค่ะยำไข่มดแดงค่ะ
โอ้โห อยากทราบที่มาที่ไปครับของการที่แบบเลือกอาหารเมนูที่แบบเหมือนเราเป็นอีสานแท้ๆแบบนี้ครับฮะ
ก็คุณพ่อเป็นคนอุบลนะคะที่บ้านก็คือชอบทำอาหารแล้วก็เมื่อ30ปีก่อนก็คือมันไม่มีร้านอาหารอีสานที่เป็นแบบนำวัตถุดิบจากภาคอีสานมาทำเป็นเมนูอาหารอีสานจริงๆให้แบบคนอีสานที่มาทำงานในกรุงเทพคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาทานที่ร้านได้อะค่ะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันครับโอ้โหแล้วก็จัดเต็มมาขนาดนี้นะครับวันนี้ทางรายการของเรามีของมามอบให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทางรายการของเรานะครับขอมอบ Deksomboon น้ำราดปลาทอดน้ำปลาหอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อเพิ่มรสชาติความอร่อยได้ทุกเมนูนะครับไว้ให้กับทางร้านไว้เพิ่มความอร่อยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชาไทยแซ่บๆค่ะ
โอ้ได้เลย
โอ้
<laughs>
ค่ะ
ขอบคุณนะคร
ค่ะ
ขอบ
ับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณมากค่ะเริ่มจากฝั่งจอยเลยนะคะเมนูที่ต้องสั่งค่ะมันปูนาย่าง
ครับ นะ
กินมันปูก็ต้องแบบว่าเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนิดนึง
โอ้โหเป็นไงฮะ
อร่อยเขาย่างเตาถ่านมันจะมีความหอม
ครับ
แล้วมันปูมันจะมีความแบบมันๆแบบเข้มๆของคุณเคยทานอยู่ใช่ป่ะ
อืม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 
อร่อยเนาะ
ชอบ
ตำขนุนนะคะเขาก็จะใช้เป็นแบบว่าขนุนอ่อนค่ะแล้วเขาก็จะใช้พริก3ชนิดด้วยกันนะคะก็คือพริกกะเหรี่ยงเพิ่มความเผ็ดหอมนะคะแล้วก็เป็นพริกเขียวที่มีทั้งแก่แล้วก็อ่อนนะคะแล้วก็พริกก้ามปู
ครับ อืม อืม อืม
เพราะแต่ละชนิดมันจะมีความเผ็ดและความหอมที่แตกต่างกันกับพวกหอมกระเทียมแล้วก็โรยงาคั่ว
อืม อืม
ตำกระท้อนนี่ก็เป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะฤดูนี้มีนะคะเขาจะตำที่เนี่ยเขาจะตำเป็นแบบว่าใส่กุ้งแห้งกับปูนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะใส่ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็ได้แต่วันนี้เราเลือกเป็นไม่ได้ใส่ปลาร้ามากระท้อนเขาว่า
ฮะ อืม ครับ
เขาทำได้แบบไม่ฝาดแล้วเขาก็ตำแบบแซ่บอร่อยค่ะ
โอ้ มาที่ฝั่งของผมบ้างครับเป็นเมนูที่ผมเรียกได้ว่าไม่เคยทานเลยสักอย่างอย่างอันนี้ก่อนเลยครับหมกรังผึ้งหมกรังผึ้งเนี่ยเขาจะเลือกรังผึ้งส่วนที่มันเป็นแบบเหมือนแบบนมผึ้งครับสีขาวอะ
เฮ้ย
เอามาแบบเหมือนแบบห่อใบตองครับแล้วก็แบบย่างเตาถ่านทานจิ้มกับเกลืออร่อยดีนะครับ แปลกดี มันจะมีความแบบมันๆ พอใส่ความเค็มเข้าไป มันจะช่วยแบบเหมือนกลบรสชาติของตัวรังผึ้งอะครับทำให้รังผึ้งมันแบบเหมือนทานง่ายขึ้น
ค่ะ โหคุณประโยชน์เพียบเลยนะเนี่ยน้ำผึ้งอ่ะใช่
เนาะ อันนี้ก็ไม่เคยทาน
ค่ะ
อันนี้คือผัดไข่ผำใส่ไข่ไก่ไข่ผำเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเหมือนสาหร่ายอ่ะ
ไข่ละไข่
เป็นสาหร่ายที่ขึ้นในแบบเหมือนแอ่งน้ำสะอาดตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
เขาจะเป็นการผัดแบบผัดแห้งนะครับ ก็จะมีพวกแบบเหมือนแบบพริก มีหอมแดง มีตะไคร้ด้วยคือตัวไข่ผำมันจะมีรสชาติเฉพาะตัวของมัน พอเวลาเขาไปผัดกับไข่อะครับ แล้วก็เหมือนผัดให้มันมีรสชาติแบบเหมือนเผ็ดๆขึ้นมาเนี่ย มันทำให้รสชาติมันไปด้วยกันนะ
แต่ที่อยากให้เต๋อลองชิมนี่ยำไข่ปลาดุก
ครับ อันนี้ก็ไม่เคยทานเหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นยำไข่ปลาดุกและไข่มันใหญ่มากเนี่ยคุณ น้ำยำของเขาอะมันจะมีความแบบเหมือนแบบมีความเผ็ด มีความแบบเหมือนจัดจ้านอยู่แล้วในตัวมัน และที่สำคัญคือเพิ่มความหวานเค็มด้วยน้ำราดปลาทอดน้ำปลาตรา Deksomboon ด้วย
อืม
ไข่ปลาดุกเนี่ยครับที่เขาแบบเหมือนไม่คาวเลยเพราะว่าเขาเหมือนไปต้มกับพวกสมุนไพรมาแล้วรอบหนึ่งครับ
อื
แล้วพอที่เขาเอามายำเนี่ยเขาจะใส่สมุนไพรเข้าไปอีกพวกแบบเหมือนแบบพริก
ม
พวกแบบหอมแดง พวกตะไคร้มะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าไปจนแบบดับความคาวไปเลย ไม่มีความคาวเลยครับทานง่าย
ก็คือเป็นเมนูที่จริงๆทานไม่ยากถูกปะ
แล้วจะบอกว่าน้ำราดปลาทอดน้ำปลาเนี่ยซึมเข้าไปในแบบไข่ปลาดุกเลย รสชาติแบบเหมือนจัดจ้านแบบเข้ากันกับสมุนไพรได้ดีมากนี่
สำหรับใครที่เป็นคนอีสานแท้ๆนะคะคิดถึงบ้านมาทานที่นี่ให้หายคิดถึงได้หรือว่าคนที่ไม่เคยทานลองมาชิมนะรับรองว่าอร่อยแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะที่ร้านครกไม้ไทยลาวค่ะ
ครับ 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 ครับร้านนะครับอยู่ที่ลาดปลาเค้า24 นะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยเต็มอิ่มกันได้กับสไตล์อีสานแท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราแซ่บกันต่อดีกว่าครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอเราอยู่แล้วที่โรงพยาบาลรามคำแหงกับคุณหมอครับ